ครับสวัสดีครับพี่พี่น้องๆ FC ที่รักในการหาอยู่หากินทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับเซียนร้อยป่าเนาะ อ่าก็ไปดักหนูมาหลายคลิปแล้วอ่าอ่าเซียนร้อยป่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วครับผมก็ไปดักหนูดักอะไรมาก็ทำหนูทำอะไรเสร็จเรียบร้อยอ่าพอดีมี FC แจ้งข่าวมาเนาะ แจ้งข่าวมาว่าเจอผึ้งใหญ่ผึ้งหลวงครับผม อันนี้เซียนร้อยป่าก็มาถึงพิกัดโอ้โห สุดยอดหลังเลยพี่น้อง ยังใหญ่ โอ้ยหลังแรกของปีครับผมใหญ่มากๆเลยหลังนี้เมตรกว่านู่นแหละครับผม ผึ้ง เชิงจันหนาๆน่าจะเป็นเชิงกระดาษหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่น้องอ่ะไม่ใช่อ่ารังนี้รังเดียวนะที่ FC แจ้งมาอ่ะเซียนร้อยป่าก็ไปเจอไว้อีกหนึ่งรังครับผมพอดีอ่าเมื่อกี้นี้โทรไปตามเสกสรรพาลุยมามาช่วยเนาะ อ่าเพราะว่าต้นก็สูงต้องตีทอยครับผมก็เลยโทรตามเสกสรรมาช่วย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรังดีกว่าครับผมนี่ดำๆอยู่นี่เลยครับผมไม่รู้ว่าจะซูมได้มากน้อยแค่ไหนนะพี่น้อง นี่ครับผม อืมว้าวเมตรกว่าเลยครับผม นี่เลยครับผมนี่ บุ้มบุ้มเลยโอ้สุดยอดอ่ะรังแรกของปีครับผม อ่ะรังไม่ใช่รังแรกหรอกพี่น้องน่าจะเป็นรังที่สองแล้วล่ะ อ่ะ อ่าพื้นที่นี้เซียนร้อยป่าก็ยังไม่รู้ว่าจะมีน้ำมีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวรอเสกสรรพาลุยครับผมมาอ่าเป็นลูกมือเนาะ อ่ะช่วยอีกแรงหนึ่งครับผมอ่ะ ในช่วงนี้ก็รอเสกสรรไปก่อนครับผม อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ครับผมเสกสรรพาลุยมาแล
สวัส้ดีครับสวัสดีครับ
ว วันนี้ให้เสกสรรมาช่วยครับผม อ่าถ้าไม่งั้นไม่ไหวหรอกพี่น้องตอกทอยแถมลืมย่ามลืมเชือกมาอีก ก็เลยให้เสกสรรมานี่
ช่วยกันพี่น้อง
อ่า นี่ครับผมชมหน้าเสกสรรพาลุย
นานๆจะได้เจอกันทีนึง
อ่าฝากด้วยครับผมฝากติดตามด้วยเด้ออ่าทีมงานของอ่าเซียนร้อยป่านี่เนี่ย
อาย ฝากหน่อยครับผม
ครับผม
ต้องขอขมาก่อนนะพี่น้องเนาะ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งที่มองไม่เห็นครับผมต้องขออนุญาตเพื่อนประจำครับพี่วัดก็ขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว ทำการต่อครับผม กระดีตอกท้อยครับใส่ท้อยตะปูครับพี่วัดครับผม
โอเคครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงรังวันที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้เสียดายพี่น้องเจอเป็นผึ้งใหม่ครับผมนี่ โอ้ เซ็งเลย โอ้เดี๋ยวดูน้ำก่อนครับผม มีน้ำหรือเปล่าเนี่ยโอ้ โอ้น้ำได้อยู่ครับผม น้ำดีอยู่พี่น้องโอ้ สุดยอดแจ๋วๆเลยครับผม ว้าโอเคประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวเรามาตั้งกล้องปาดกันเลยดีกว่าครับผม เอาผมมุมกล้องก็จะได้ประมาณนี้นะพี่น้องมาเอามาปาดกันเลยดีกว่าครับผม เสกสรรมาแล้วใช่ไหมนี่ ฮะ มันจะรูดรูมาได้ปะล่ะ ได้ไหมก็วะ
ได้ได้ได้
ได้อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะย้อนไป
เราขึ้นไปเลย อ้าว โดนแล้วครับหนึ่งแม่พี่น้อง อย่าต่อยเลยไม่ดีหรอก โอ้หลังอ่อนย่วยเลยพี่น้องเลย อ้าวต่อยใหญ่เลยครับผมต่อยใหญ่เลย ต่อยใหญ่เลยครับผม โอ้เสียเลยป่าโดนไปหลายดอกแล้วพี่น้องเลย อยู่ตะพึ่งนานโพดมัวแต่หาที่ตั้งกล้องครับผม อ่ะ ถุงใหม่ครับผม อ่าติดถุงกันพอดีเลยครับผม น้ำมันยาวๆ อย่าล่วงนะจ๊ะ อ้าวล่วงจนได้ น้ำได้มาแล้วครับผม ได้อยู่ประมาณสัก สองขวดนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวให้ลงดีกว่าครับผม เอาลงแล้วมันเกะกะเนาะ อ่ะครับผมตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างเลยครับผมไป ลงดีกว่าพี่น้องอ่ะตอนนี้ก็ลงต้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องปลอดภัยดีครับผม อ่ะรังนี้ก็ อ่าเป็นรังเชิงกระดาษเนาะก็ได้แค่น้ำน้ำก็น่าจะได้อยู่ประมาณสักสองขวดมั้งอ่ะเดี๋ยวให้เสกสรรอ่ะยกให้ดูครับผมอ่ะนี่ครับผม โอ้สองขวดนู่สองขวดกว่านู่นเลยครับผมนี่
ได้อยู่ได้อยู่ อู้หนักนะ
โอ้เอาครับผม
เกือบสองโลนู่นแหละรวมสองโลนู่นแหละเนี่ย
อ่ะ
เขาท่าเขาท่า
อ่าก็ประมาณนี้แหละครับผมสำหรับรังแรกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกหนึ่งรังครับผมที่เซียนร้อยป่าไปเจอไว้เนาะ
หลังนั้นยังไปตามบ่
อ่ะ อย่าว่าอย่างนั้นอ่ามีอยู่ปีหนึ่งนะพี่น้องเซียนร้อยป่ามาตีทอยเอาต้นมะพร้าวนี่ครับผมนี่ ตีทอยอยู่เอาต้นมะพร้าวเลยนี่ป่านี่แหละ
ไปตาลเลย
เออสุดยอดจริงๆคน
ขอบไหม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งรังนะพี่น้องอยู่ต้นมะขามอ่าเป็นรังอ่าที่เคยพาเสกสรรมาตีรอบเออปีที่แล้วเนาะ
แมน
ใช่เออปีที่แล้ว
ปีที่แล้วก็เข้าเนี่ยได้สองหลัง
อ่าแล้วก็มาเขาก็มาจับกิ่งเดิมที่เดิมมีครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับผมไป
แต่
ครับผมอยู่ด้านในนี่แหละครับผมเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน เป็นต้นเก่าปีที่แล้วครับผม เคยจับอยู่ตรงไหนก็จับอยู่ตรงนั้นเลยพี่น้อง นี่ต้นมะขามต้นนี้แหละครับผมนี่ แม่ต้นยังใหญ่ อลังการงานสร้าง ไม่รู้ว่ากล้องจะ ซูมเห็นหรือเปล่านะพี่น้อง โอ้ยด้านบนนู่นนะ
ต้นไม้ต้นเก่าครับปีกายที่พาพี่น้องมาเบิ่งครับผม
เห็นไหมกล้องก็ไม่โฟกัสเลยพี่น้อง
ถ่าย
อ่ะเดี๋ยวซูมไปดูใหม่ครับผม
ผมก็เห็นนะนี่
โอ้ยจะไปซูมยังไงเห็นพี่น้องพูนะ เห็นแต่ท้ายลังดำปื้อๆอยู่ด้านบนนู่นครับผมนู่น
หนึ่งครับผม
สูงจัด
หลังเดี๋ยวสูงไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ซูมยากจริงๆเดี๋ยวไปดูข้างบนเลยดีกว่าครับผม ว่าอยู่อย่างสูงต้นอย่างใหญ่พี่น้อง ได้ไหมยี่สิบเมตรเสกสรร
อู้ได้ได้
<laughs> ประมาณยี่สิบเมตรแล้วครับผมดีที่ว่าเออเขามีกิ่งมีก้านปีนง่ายหน่อยครับผม
กินมะขามมันต้น
ประมาณนี้แล้วครับผมเดี๋ยวขออนุญาตทำครบก่อนครับผมอ่ะตอนนี้ก็ทำครบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เตรียมตัว ปีนตึกยี่สิบชั้นครับผม <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงติดรางเลยนะพี่น้องไปครับผม ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงรางไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เมื่อกี้นี้เซียนเลยป่าประมาท ไม่ได้จุดครบโอ้โห รอ โดนไปหลายดอกเลยครับผม โอ้ยนี่แหละครับผมความประมาท อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรางกันดีกว่าครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูหลังกัน นี่ครับผมอ่าสวยๆเลยนี่ เอา นี่ครับผมหัวน้ำ หัวน้ำใช้ได้อยู่ครับผม สมรังอยู่ เท่ากับปีที่แล้วแหละครับผมนี่ สุดยอดไปเลยครับผมรังนี่ นี่ อ่าโอเคครับเดี๋ยวประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราตั้งกล้องตัดกันเลยครับผม แจ๋วแจ๋ว อ่าเกรดพรีเมียมเลยครับผม รัง อ่ะเดี๋ยวเรามาตัดกันดีกว่าครับผม อ่ะดูเกสรมันมีไหม เกสรเกสร อืมเกสรเยอะแท้ อ่ะนี่ครับผมเกสร ผสมน้ำนิดนึงเนี่ยพี่น้อง ไว้ก่อนครับผม โอ้ปวดโหนกเด้ แหมโดนตอกหน้าผากมันแม็กเลยพี่น้องเลย อ่ะถุงใหม่เหมือนเช่นเคยครับผม น้ำได้อยู่สักแบนหนึ่งนะจ๊ะ อ่ายังดีกว่าไม่ไล่ครับผม สมลังเขาอยู่ โอ้ตัวตัวตัว อ่ะนี่ครับผมน้ำ ได้อยู่มั้งสักแบนหนึ่งครับผม อ่ะลังเดี๋ยวเซียนหรือป่าขอนะพี่น้อง ตอนตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วครับ <laughs> ตรงนี้ตอนไม่อยู่แน่นอนครับผม อืม นี่ครับผมชิ้นแรกเอาแบบเล็กๆพอนะพี่น้อง ชิ้นที่สองครับผม เอ๊ะวันนี้เป็นอะไรฮะ ตอดดีจริง เอาครับผมเสร็จสิ้นภารกิจเดี๋ยวเจอกันด้านล่างเลยครับผม
นึกว่าไปกิน
เอาครับผมตอนนี้ก็อ่าเสร็จสิ้นภารกิจเนาะก็เอาลังมาให้ อ่า คุณป้าครับผม อ่ะก็พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะ อันนี้ก็เสกสรรอ่า วันนี้ถ้าไม่ได้เสกสรรพาลุยก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับผมก็ อ่าให้น้องมาช่วยเนาะเซียนป่าก็เพิ่งจะหายป่วยมาก็ให้น้องได้ช่วยกันผมอ่ะนานๆก็จะได้เจอกันทีเนาะเสกสรรก็ทำงาน
ครับ แม่นครับ
เซียนป่าก็ออกจากงานมาก็ก็จะเจอกันก็จะมาได้ร่วมกันทีนึงก็ อ่า พักใหญ่อ่ะคลิปที่แล้วก็ไปดักหนูก็ไม่ได้ไปครับผมเสกสรรก็อ่าเซียนป่าป่วยพอดีเนาะ
ส่วนไปนครนายกพี่น้อง
อ่า ก็ไม่ได้ไป
ครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้แล้วครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามครับผมทีมงานเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นเสกสรรอ่าพาลุย
ได้ครับ จากช่องเสกสรรพาลุยครับผม
อ่า
ฝากติดตามนะครับผม ช่องเสกสรรพาลุยนะพี่น้องเนาะ
อ่าไม่
ฝากเข้าไปติดตามเบื้องคลิปให้กันนะครับผม
อ่าครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามเนาะไม่ว่าจะเป็นเสกสรรพาลุยแล้วก็อ่าเซียนร้อยป่าอ่าฝากกดติดตามอ่าทีมงานอ่าอาจจะได้มาร่วมกันเป็นบางครั้งเนาะต่างคนก็ต่างมีหน้าที่มีการมีงานทำอ่ะก็จะเป็นบางครั้งที่ได้มาร่วมกันอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ